บรรยากาศของงานสงกรานต์ที่อำนาจเจริญนะคะ พ่อเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปอำนวยความสะดวกไปเบิ่งความเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ หลายหม่องค่ะเพิ่นลงไปนะคะ ซึ่งว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ลงพื้นที่นะคะ ตรวจเยี่ยมแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและกับประชาชนในพื้นที่ที่พาบุตรหลานนะคะไปเล่นนะคะ เพื่อที่จะคลายความร้อนนะคะ จุดแรกที่ลงไปหม่องนี้ก็คือคุ้นเคยแฮงค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือห้วยสีโทค่ะ อยู่ในพื้นที่ของวนอุทยานภูสิงห์ภูผาเผิ่งนะคะ ในท้องที่ตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ หม่องนี้ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อการเกษตรและก็การชลประทาน กั้นลำกั้นเอ่อลำห้วยสีโทนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนอีกหม่องหนึ่งของชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ บริเวณอ่างกะมีน้ำนะคะ มีหาดทรายสามารถลงเล่นได้นะคะ และก็มีร้านอาหารร้านให้เช่าห่วงยางนะคะ ซึ่งทางเทศกาลสงกรานต์ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็ต่างพาครอบครัวมาเล่นหม่องนี้แหละค่ะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ และก็ในส่วนของท้องถิ่นเขามาดูแลและก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเล่นน้ำนำนะคะ บรรยากาศก็คือบ่ได้แออัดกันหลายเพราะว่าอ่างเก็บน้ำหม่องนี้ก็คือจะเป็นอ่างที่ให้ นักท่องเที่ยวนี่ลงไปเล่นนะคะและก็จะมีทุ่น
ครับ
กั้นอยู่ว่าหม่องใดอันตรายแน่นะคะ กับบรรยากาศเป็นจังไดคะน่าเล่นแฮง
เป็นตาเล่นแรง คลายร้อนกันได้แหน่
ค่ะ
นี่มีร้านเช่าห่วงยาง
ค่ะ
มีหม้องเซาร้อนเซาเมื่อยกันได้นะครับ เทิงฝั่งนี้ก็มีอาคาร ถ้าผมจำบ่ผิดนี่จะมีอาคารกว้าง
ค่ะ
มีลาน มีทางย่างอย่างดี จุดบริการก็ดีห้องน้ำห้องท่าก็ดี
ค่ะ
นี่ครับ มึงหม้องจุดนี้ก็น่าสน น่าเล่น แบบนี้เป็นตาม่วน
ค่ะ
เล่นนำทางคลอง
สมมุติว่าเล่นแล้วแล้วเมื่อยแล้วบัดทีนี้อยากจะไปกราบพระก็ออกมาอีกนิดเดียวก็ขึ้นไปทาง ถ้ำแสงเพชรก็ได้
ครับ
นะคะ อยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ